โอ้ my god อยู่ดีๆเขมรก็แห่ออกมาทำแคมเปญล่าแม่มดกันซะอย่างนั้นนะครับ มีการแห่ถ่ายคลิปวิดีโอคนเขมรด้วยกันเอง ถ้าหากเห็นว่าเขมรในอุดหนุนสินค้าไทยก็จะถ่ายเอามาประจานกันในโลกโซเชียลมีเดียซะอย่างนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาเนี่ยเห็นว่าโอ้โหสินค้าไทยเนี่ยมันอยู่รอบตัวพวกเขาแบบแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ขนาดของจะใส่บาตรเนี่ยหรือว่าพิซซ่าก็ยังเป็นบริษัทของประเทศไทย โอ้ my god อะไรมันจะขนาดนั้น ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆและกล่าวคำว่าขอบพระคุณนะจ๊ะ และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังไม่พออกไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก อย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็กำลังมีปัญหาปะทะกันอยู่นะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นการปะทะกันทางทหารแต่มันเป็นการปะทะกันทางอารมณ์ของทางประชาชนทั้งสองประเทศ ก็คือต่างคนเนี่ยก็ต่างแห่ออกมาทำคลิปตอบโต้กันอยู่เป็นประจำซึ่งแน่นอนในฐานะที่น้าเนี่ยเป็นคนไทยนะครับน้าก็จะขอส่งกำลังใจกับคนไทยทุกคน ที่โดนทัวร์เขมรมันลงด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งช่องของน้าเนี่ยก็เคยโดนทัวร์เขมรเอาไปแขวนเหมือนกันนะแต่โชคยังดีที่น้าเนี่ยไม่สนใจกับคำพูดของคนที่ไม่ค่อยจะมีอารยธรรมสักเท่าไหร่นะครับก็เลยผ่านพ้นไปได้ ใครที่เคยโดนทัวร์เขมรลงยังไงก็ให้รู้ไว้กันแล้วกันนะครับว่าช่องของน้าหงอกเนี่ยเคยโดนมาก่อนแล้วก็ขอให้กำลังใจกับทุกคน ซึ่งสำหรับคนเขมรเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่การทำคลิปตอบโต้คนไทยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับพวกเขายังมีการทำแคมเปญแบนสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นของคนไทยนะครับป้องกันคนไทยเนี่ยมีเงินเอาไปซื้ออาวุธดีๆไปซื้อเครื่องบินกิฟเฟนไปซื้อ เอฟ สิบหก ใช้ เพียงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยิ่งแบนกลับกลายเป็นว่าสินค้าไทยเนี่ยมันยิ่งมีความต้องการมากขึ้นกว่าเดิมเพราะตามสถิติแล้วเนี่ยเดือนที่แล้วอยู่ดีๆกัมพูชาก็สั่งสินค้าไทยมากกว่าเดิมมากขึ้นประมาณสักสามเท่านะซึ่งก็ไม่รู้ว่าแบนกันนี้ท่าไหนนะครับและนั่นก็หมายความว่าแคมเปญที่พวกเขาพยายามจะแบนสินค้าไทยในทุกๆช่องทางเนี่ยมันล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าล่าสุดมันก็เลยมีการทำแคมเปญใหม่ขึ้นมานะครับก็คือถ้าใครที่เห็นว่ากำลังซื้อของไทยเนี่ยหรือว่าอุดหนุนสินค้าไทยหรือว่ากำลังใช้สินค้าไทยพวกเขาก็จะมีการแอบถ่ายรูปแอบถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์ลงแขวนในโลกโซเชียลมีเดียนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นคือภายในหนึ่งวันเนี่ยโอ้ถ่ายกันได้บานเบอะเลยนะเป็นหลายสิบเหตุการณ์เลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ว่ามันมีคนเขมรกำลังทำบุญถวายสิ่งของให้พระนะครับแต่สิ่งของที่ถวายเนี่ยจะเป็นพิซซ่าคอมพานีก็คือบริษัทของประเทศไทยรวมถึงชุดใส่บาตรข้างในชุดใส่บาตรเนี่ยมันก็มีทั้งมาม่าไทยแล้วก็ปลากระป๋องสามแม่ครัวของไทยนะครับ รวมถึงยากันยุงก็เป็นกยสิบห้าอะไรประมาณนี้อันนี้คือเหตุการณ์แรกนะครับเหตุการณ์ต่อมาก็คือเหมือนกับว่ามีหนุ่มสาวชาวกัมพูชาที่กำลังเดินทางกลับมาจากการทำบุญที่วัดซึ่งเป็นคนละเหตุการณ์กับที่ไปใส่บาตรตอนเช้านะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ตอนกลางวันหนุ่มสาวกลุ่มนี้เนี่ยหลังจากกลับจากทำบุญกับพระมาแล้วก็ดันมาเข้าร้านพิซซ่าคอมพานีซึ่งก็เป็นร้านพิซซ่าของคนไทยอีกเหมือนเช่นเดิมหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะมันอร่อยนักอร่อยนาเหรอทำไมคนเขมรถึงได้ชอบเข้าเสเหลือเกินสำหรับพิซซ่าคอมพานีของประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าพิซซ่าคอมพานีคือพิซซ่าเบอร์หนึ่งของกัมพูชานะครับได้รับความนิยมมากๆไม่ต่างกันกับ อเมซอน เพราะคนเขมรเนี่ยโอ้โหชื่นชอบมากๆทั้งพิซซ่าคอมพานีแล้วก็ อเมซอน เพราะเวลาเข้าแล้วเนี่ยมันจะดูรวยนะครับส่วนเหตุการณ์ต่อมาก็คือมีการจับภาพได้ว่ามีสาวเขมรคนหนึ่งกำลังซื้อมาม่ากลับบ้านแล้วมาม่าเนี่ยก็มาเป็นแพ็คเลยนะแพ็คใหญ่ซะด้วย และด้วยเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพวกอินฟูเขมรก็เลยมีการแห่ออกมาทำแคมเปญอยากให้เขมรทุกคนเนี่ยรู้สึกสำนึกรักชาติกันบ้างทุกคนจะต้องรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งสิที่ซื้อสินค้าของประเทศไทยทำไมคนเหล่านั้นถึงไม่รู้สึกเจ็บปวดบ้างเลย ทำไมยังคงอุดหนุนสินค้าของประเทศไทยอยากให้พวกเขาเนี่ยมีเงินมีอาวุธดีๆใช้เหรออยากให้ประเทศของพวกเขาเนี่ยเจริญไปมากกว่ากัมพูชาเหรอ เขาก็บอกอยู่ว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีแต่ขอทานมีแต่คนจนเต็มประเทศเขาเนี่ยมีแต่คนรวยแต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิคนรวยไม่เคยอุดหนุนสินค้าของกัมพูชาเลยแต่คนจนอย่างเรากลับตั้งหน้าตั้งตาอุดหนุนสินค้าของพวกเขาก็มีการแห่ออกมาประณามแล้วก็ประจานกันยกใหญ่เลยนะครับในโลกโซเชียลอย่างไรก็ตามนะครับในหลังจากนี้คนเขมรอาจจะต้องเห็นสินค้าไทยเนี่ยลดน้อยลงไปและราคาก็น่าจะแพงขึ้นหลายเท่านะครับ เพราะเมื่อวานที่ผ่านมาทางประเทศไทยเรามีคำสั่งด่วนจีออกมาจากทหารทุกภาคส่วนนะครับว่าจะปิดด่านเรื่อยๆปิดด่านยาวๆไปชั่วกัปชั่วกัลป์จนกว่ากัมพูชาเนี่ยจะสิ้นสภาพเป็นภัยคุกคามของประเทศไทยนะครับนั่นหมายความว่าสินค้าไทยในหลังจากนี้ก็คงจะต้องมีราคาที่แพงขึ้นเพราะน่าจะต้องนำเข้าจากฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งเวียดนามแทน เรียกได้ว่าฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งเวียดนามเนี่ยตอนนี้น่าจะกำลังลูบปากรอแล้วก็ตะโกนคำดังๆว่าข้าวหวานเจี๊ยบเพราะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่รับสินค้ามาจากประเทศไทยแล้วก็บวกราคาส่วนต่างแล้วก็ขายกับคนเขมรแค่นี้พวกเขาก็ได้กำไรกันจนอู้ฟู่แล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาทำแคมเปญแห่ล่าแม่มดแอบถ่ายรูปคนเขมรซื้อสินค้าไทยไปใช้แล้วก็เห็นว่าโอ้โหมันมีคนเนี่ยอุดหนุนสินค้าไทยอยู่เป็นจำนวนมากเป็นปกติพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าน้องสาวที่ถือมาม่าของไทยนั้นมีเหตุผลอะไรที่ต้องซื้อมาม่าไทยแต่ถ้าจะให้เดาตอนนี้มาม่าไทยมีหลายๆที่ลดราคาลงและอาจจะเป็นเพราะสินค้าเนี่ยมันล็อตสุดท้ายที่จะส่งเข้ามาขายในประเทศของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกครั้งที่ซื้อสินค้าไทยให้คิดเอาไว้สิว่าพวกเขาจะนำเงินไปซื้ออาวุธดีๆมาขับไล่เราไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดของทหารตรงชายแดนบ้างหรอแล้วไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เห็นข่าวทหารไทยเนี่ยไล่เราชาวเขมรออกจากพื้นที่บ้างหรอ ทุกคนควรที่จะเลิกอุดหนุนสินค้าไทยกันได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆการแอบถ่ายแบบนี้มันก็ไม่ดีนะเพราะบางครั้งคนซื้อก็ไม่มีทางเลือกเป็นคนขายนั่นแหละที่ยังคงเลือกที่จะขายสินค้าของไทยอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางคนอุตส่าห์ไปทำบุญหวังว่าจะได้บุญแต่สุดท้ายคงจะได้บาปไปอุดหนุนสินค้าร้านอาหารของประเทศไทยไม่รู้ว่าพวกเขาใส่อะไรมาให้เรากินบ้างขณะตอนที่ปะทะกันกับทหารของเราพวกเขายังใช้สารเคมีพวกเขาอาจจะใส่สารเคมีมาให้เรากินก็ได้ในอาหารเนี่ยจริงๆถ้าเราไม่รักชาติก็ควรจะรักชีวิตของตัวเราเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชาวเขมรคนไหนที่ยังใช้บริการสินค้าของเสียมยังอุดหนุนร้านอาหารของเสียมขอสาปแช่งให้คนพวกนั้นเจอกับภัยพิบัติขอให้ครอบครัวต้องชิบหายรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าบางคนคนไหนนำสินค้าของประเทศไทยมาขายก็ขอให้ธุรกิจเจ๊งและพังพินาศเช่นเดียวกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไอ้คนที่ไปซื้อพิซซ่าคอมพานีกินคนพวกนี้มันไม่ใช่คนเขมรแต่มันคือหมาเขมร คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าทำไมต้องเซ็นเซอร์หน้าของพวกมันด้วย จะได้รู้ว่าหน้าตาของพวกมันเนี่ยเป็นแบบไหน ไม่มีจิตใจที่สำนึกรักชาติบ้านเกิดของตัวเองเลย อุดหนุนแต่สินค้าของพวกเสียม คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไอ้คนเหล่านี้แย่กว่าสัตว์ซะอีก ทหารของเราเสียสละชีวิตตัวเองทิ้งลูกทิ้งเมียเพื่อปกป้องประเทศ แต่ดูสิ่งที่พวกคนเหล่านี้ทำสิ กินของเสียมและยังอุดหนุนสินค้าของเสียม คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคิดยังไงเอาพิซซ่าคอมพานีไปบริจาคให้พระกิน อาหารเขมรอร่อยอร่อยก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงอยู่ที่สินค้าของเสียมมีเต็มตลาดกัมพูชา แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ เพราะถ้าหากเราชาวกัมพูชาเลิกใช้สินค้าของพวกเขา มันก็จะกดดันให้พวกเขาเนี่ยเลิกส่งสินค้ามาขายที่กัมพูชาเอง แต่ถ้าหากเรายังคงอุดหนุนเขา ปัญหาสินค้าไทยเต็มตลาดมันก็จะไม่จบไม่สิ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรบางคนก็เกินไป เงินก็เงินเขา เขาจะซื้ออะไรมันก็เรื่องของเขา จะเอารูปของเขามาแขวนเอามาด่ากันทำไม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้มาม่าเขมรอร่อยกว่ามาม่าไทยตั้งเยอะ ทำไมไม่ซื้อมาม่าเขมร มาม่าไทยเนี่ยไม่รู้มีสารเคมีอะไรปนเปื้อนหรือเปล่า อร่อยก็ไม่อร่อยไปซื้อกินกันอยู่ได้ อ่ะ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะคือ ไม่พอใจกันแทบจะทั้งประเทศนะครับ ที่ยังคงเห็นว่าคนเขมรเนี่ยส่วนใหญ่ยังคงนิยมใช้ของไทยยังคงซื้อของไทย ยังคงกินของไทยกันตามปกตินะครับ ซึ่งสำหรับเรื่องการแบนสินค้าไทยอะไรของคนเขมรเขาเนี่ยเอาตรงๆนะครับนาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขมรนะครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยเวลาผลิตของอะไรออกมาแต่ละอย่างก็ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ส่งออกไปแทบจะหลายๆประเทศนะทำให้ต้นทุนเนี่ยมันถูกมากๆ ซึ่งแตกต่างกับสินค้าของเขมรนะครับทำออกมาก็มีใช้เฉพาะแค่ภายในประเทศทำออกมาครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าทำมากเกินไปมันก็จะเหลือค้างสต็อกทำออกมาน้อยเกินไป มันก็จะไม่พอใช้นะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ย บริษัทไทยเรามีการวิเคราะห์วิเคราะห์อะไรกันมาหลายปีแล้วนะครับทำให้สามารถคุมต้นทุนได้ ถึงแม้สินค้ามันจะมากจนเกินความต้องการมันก็ไม่ขาดทุน หรือถ้าสินค้ามันน้อยเกินไปก็มีการเพิ่มฐานการผลิตให้มันมากขึ้น ให้มันเพียงพอกับความต้องการได้ท่วงทันเวลานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขมรไม่น่าจะทำกันได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้ว ขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ